ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านนัก หมีทั้งสามตัวนั้นประกอบไปด้วย พ่อหมี ซึ่งเป็นหมีตัวโต ร่างสูงใหญ่ แม่หมี ตัวกลมๆมีขนาดตัวปานกลาง และลูกหมี เป็นหมีตัวเล็กๆ เช้าวันหนึ่ง หมีทั้งสามตัว ตื่นนอน ลูกหมีทั้งสามตัวตื่นนอน และได้อาบน้ำแต่งตัว ทาแป้งหอมฟุ้ง พร้อมที่จะเริ่มวันใหม่ จากนั้นไม่นาน ก็มีเสียงเรียกขึ้นว่า
ได้เวลาอาหารเช้าแล้วจ้า
เป็นเสียงเรียกที่คุ้นเคยของแม่หมีนั่นเอง
ว้าว หอมจังเลยฮะแม่ กำลังหิวอยู่พอดีเลยอ่ะ
เสียงเจ้าหมีน้อยอ่อนอ้อน อาหารเช้าวันนี้ เป็นเมนูที่แม่หมีทำเป็นประจำทุกวัน นั่นคือข้าวโอ๊ต เธอตักข้าวโอ๊ตร้อนๆลงในชามทั้งสามใบ โดยชามใบแรก เป็นชามใบใหญ่ที่สุด ชามนั้นเป็นของพ่อหมี ใบที่สองเป็นชามขนาดรองลงมา เป็นของแม่หมี และใบสุดท้าย ซึ่งเป็นของลูกหมี เป็นชามใบที่มีขนาดเล็กที่สุด แต แต่ข้าวโอ๊ตนั้นร้อนเกินกว่าที่จะรับประทานได้ ระหว่างที่รอให้ข้าวโอ๊ตเย็นลง พ่อหมีจึงเอ่ยชวน แม่และลูกว่า
ระหว่างรอ เราไปเดินเล่น รับอากาศดีๆตอนเช้ากันไหม
แม่หมีและลูกหมี ต่างพยักหน้าเห็นด้วย และทั้งสามก็ออกจากบ้านไปในขณะเดียวกัน มีสาวน้อยน่ารัก แก้มยุย ตัวเล็กๆปรบมือหน่อยค่ะ บ้านของเธออยู่ห่างออกไปไม่ไกลนัก ได้ออกมาเล่นสนนอกบ้าน เธอได้เดินเล่น อย่างมีความสุข ไม่นานเธอก็มาถึงหน้าบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเธอไม่รู้เลยว่า นั่นคือบ้านของหมีสามตัว
อ๋อ บ้านหลังนี้น่ารักจังเลยอ่ะ อุ๊ย น่ารักสวยสวย ดูสิมัน
เธอมองผ่านกระจก ตรงประตูเข้าไปในบ้าน เห็นมีอาหารอยู่บนโต๊ะกินข้าว
หอมมากๆด้วยอ่ะ อืม
หนูน้อยจึงหยิบช้อนที่ใหญ่ที่สุด ข้าง
อยู่ดี
เธอรีบวางช้อน แล้วมาที่ชามใบสุดท้าย คือชามใบเล็กของหมีน้อยนั่นเอง
ว้าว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  มันช่างดีจริงๆเลยอร่อยสุดๆไปเลยอ่ะ
เธอไม่รอช้า จัดการรับประทานข้าวโอ๊ตของ ลูกหมีจนเกลี้ยงชาม สักครู่ต่อมา หนูน้อยได้เดินสำรวจรอบๆบ้าน จนหันไปเห็นเก้าอี้สามขนาด ที่ตั้งอยู่หน้าทีวี เธอจึงอยากลองนั่งเก้าอี้ทั้งสามตัวนั้น โดยเริ่มจากตัวที่ใหญ่ที่สุด แต่เธอไม่สามารถปีนขึ้นไปได้
โอ้ ตัวนี้มันช่างสูงเกินไปอ่ะ
หนูน้อยบ่นพึมพำ
ขึ้นไม่ไหว อ่ะ
และเปลี่ยนมาตัวที่สอง
โอ้
แต่เธอก็ยังไม่ถูกใจ
โอ๊ย ตัวนี้มันก็แข็งเกินไปอ่ะไม่ชอบเลยเฮ้ย
หนูน้อยจึงเลือกที่จะนั่งลงบนเก้าอี้ตัวที่เล็กที่สุด แต่
โอ๊ย
เก้าอี้ไม่สามารถรับน้ำหนักของเธอไหว มันจึงหักออกเป็นชิ้นๆ
โอ๊ยหักหมดเลยอ่ะอดนั่งเลยเรา อดนั่งเลยเด็กๆทำยังไงดีเนี่ย
หลังจากเล่นซนจนเก้าอี้พังไปแล้ว หนูน้อยเริ่มรู้สึกง่วง และอยากจะนอนเต็มที่
โอ้ แม่ง่วงจังเลย
เพราะกินข้าวโอ๊ตเข้าไปจนอิ่ม เธอเดินทั่วบ้าน จนมาเจอห้องนอนของครอบครัวหมี เธอเดินเข้าไปในห้องนั้น เห็นเตียงสามเตียง เตียงขนาดใหญ่ เตียงขนาดกลาง และเตียงขนาดเล็ก ตอนแรก เธอลองขนาดใหญ่ แต่มันใหญ่ และแข็งจนเกินไป เธอจึงมาลองเตียงที่สอง ทุกอย่างมันเหมือนจะพอดี แต่หนูน้อยก็ยังบ่นว่า
เตียงนี้มันนุ่มเกินไปอ่ะ ไม่เอาไม่เอา
สุดท้าย หนูน้อยจึงย้ายมาที่เตียงเล็ก
อืม
เธอยิ้มพอใจ เมื่อกระโดดขึ้นบนเตียงนอน
โดดโดดนอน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  โอ้ เตียงนี้มันช่างสบายจริงๆเลยอะ <laughs> สบายสบาย
หนูน้อยผมทอง นอนเล่นอยู่บนเตียงสักพัก ก็เผลอหลับไปในที่สุด ต่อมาหมีทั้งสาม ตัว กลับมาถึงบ้าน และเปิดประตูเข้าไปด้วยความหิวโหย แต่เมื่อถึงโต๊ะกินข้าวทั้งสามต้องตกใจ
โอ้ ใครมากินข้าวโอ๊ตของฉันเนี่ย
พ่อหมีเอ่ยเสียงดัง
มีคนมาแอบกินข้าวโอ๊ตของฉันด้วย
แม่หมีพูดขึ้นด้วยความโมโห
ข้าวโอ๊ตของผมก็ถูกกินจนหมดเลยฮะ
ลูกหมีน้อยพูดด้วยน้ำเสียงเศร้า
ข้าวโอ๊ตของผม
จากนั้นครอบครัวหมีได้ตามรอยหนูน้อย จนมาถึงเก้าอี้หน้าทีวี
โอ้ มีคนมานั่งเก้าอี้ของฉัน
เสียงคำรามกึกก้องของพ่อหมี
ใครมานั่งเก้าอี้ของฉันเนี่ย เฮ้ยเก้าอี้ของฉันโดนใครนั่งไป
เสียงแม่หมีถามขึ้นด้วยความโกรธ ลูกหมีจึงรีบไปดูที่เก้าอี้ของตัวเอง แล้วพบว่า
ใครก็ไม่รู้มานั่งเก้าอี้ของผมจนหักเลยฮะพ่อกับแม่มาดูสิดูสิดูสิ
ลูกหมีร้องด้วยความเสียใจ พ่อหมีกับแม่หมี รีบเข้ามากอดและปลอบลูก หมีทั้งสามตัวยังคงเดินตามรอยหนูน้อยไปที่ห้องนอน เห็นเตียงใหญ่ อยู่ในสภาพยับยุยี่ เมื่อพ่อหมีเห็นก็คำรามด้วยความโกรธ
เออนี้เนี่ย
แม่หมี พูดต่อว่า
ใครนะกล้ามานั่งเตียงนอนของฉัน
แล้วยังมานอนเตียงของผมด้วยฮะ
ลูกหมีมองไปที่เตียงเล็กของมัน แล้วรีบส่งสัญญาณให้พ่อกับแม่ เงียบ ค่อยๆย่องไปยืนอยู่รอบเตียงที่หนูน้อยกำลังหลับอย่างสบาย
พ่อฮะแม่ฮะมีหนูน้อยน่ารักมาหลับอยู่บนเตียงของผมฮะ
ทั้งพ่อหมีและแม่หมี ต่างพากันปลุกหนูน้อย ให้ตื่นด้วยความไม่พอใจ
ดูเดี๋ยวนี้นะเจ้าหนูน้อย เจ้าหนูน้อยเกเรจะตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย
พ่อหมีคำรามปลุกเสียงดัง หนูน้อย รู้สึกตัวแต่ก็ยังงัวเงีย ขยี้หูขยี้ตา
ฉันบอกให้ตื่นเดี๋ยวนี้ไง ตื่นเดี๋ยวนี้นะเจ้าหนูขี้ขโมยเจ้าหนูน้อยขี้ขโมยตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะ
คราวนี้แม่หมีเป็นฝ่ายตวาดเสียงดังตามมา หนูน้อย ได้สติค่อยๆลืมตา ทันใดนั้นเองเธอก็กรีดร้องสุดเสียงด้วยความตกใจ เมื่อเห็นหมีทั้งสามตัว ยืนเรียงอยู่รอบเตียง เธอกระโดดออกจากเตียงอย่างรวดเร็วแล้วก็วิ่งออกจากบ้านเจ้าหมีสามตัวไปด้วยความกลัว
หมีตัวใหญ่มากกลัวแล้วกลัวแล้วจ้ากลัวแล้วแม่จ๋าแม่จ๋าช่วยด้วย กลัวหมี
หนูน้อยวิ่งไปร้องไห้ไปเพื่อให้รีบกลับถึงบ้านให้เร็วที่สุด โดยไม่หันหลังกลับไปมองที่บ้านของเจ้าหมีสามตัวอีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้เราว่า เราไม่ควรเข้าไปในบ้านของใครก่อนได้รับอนุญาต โชคดีที่ครั้งนี้ สัตว์ที่หนูน้อยเจอไม่ใช่สัตว์ป่าใจร้ายเธอจึงสามารถกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย แต่เธอสัญญากับตัวเองว่า ต่อไปฉันจะไม่ทำแบบนี้อีก ค่ะคุณเอค่ะ ขอบคุณเป็นใหม่วัชรีค่ะ หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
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 ขอบคุณค่ะ